เห็นไหมล่ะฉันต้องชนะอยู่ที่โอ๊ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วยยอมแล้ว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 แม่ช่วยสินชัยด้วย
อยากจะบอกว่าป่าในหมู่บ้านมันเยอะแต่ว่าถ้าเราตัดไป มันเดี๋ยวมันก็อาจจะหมดไปได้สักวันหนึ่งแล้วก็ส่วน ของสารตะกั่วคือถ้าเขาถ้าน้ำในลำห้วยไม่มีสารตะกั่วเขาจะเล่นน้ำได้ทุกวันเขาบอกถ้ามีสารตะกั่วลงมาอะไรก็จะเล่นน้ำไม่ได้ทุกวันอย่างวันนี้อะไรเงี้ยน้ำขุ่นก็เล่นไม่ได้ก็ไปหา ปลาไปหากุ้งอะไรเงี้ยมากินไม่ได้ค่ะ ค่ะหลังจากการทำหนังสั้นแล้วเราก็ยังมีการทำละคร ของน้องๆเพื่อที่จะสื่อสารเรื่องราววิถีชีวิตของชาวบ้านคลิตี้ล่างค่ะ ในการทำละครเรื่องนี้นะคะก็เอามาจากความคิดของผู้ใหญ่ก็เอามารวมกันแล้วก็ความคิดของเด็กเองด้วยแล้วก็เอามาจากทุกคนชาวบ้านทุกคนในคลิตี้ค่ะแล้วก็เอามาทำเป็นละครคือเอามาสร้างเป็นฉากเป็นฉากเป็นฉากแล้วก็มีเวลา สารตะกั่วลงมาแล้วชาวบ้านรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แล้วมีความจำเป็นการใช้น้ำในลำห้วยนี่จำเป็นต่อชีวิตของชาวบ้านยังไง เล่าให้รู้ว่า ลำห้วยนี้มีความสำคัญมากแล้วก็ถ้าไม่มีลำห้วยนี้ก็คงอยู่ไม่ได้เหมือนกันค่ะ
ใครพอลองได้ลองลองตามไปหน่อยไหม
ก็หลังจากทำละครแล้วก็มีศิลปะเข้ามาช่วยในการสื่อสาร ก็น้องๆบางคนอาจจะไม่กล้าที่จะพูดตรงๆอะไรเงี้ยก็อาจจะใช้ศิลปะในการวาดรูปอะไรเงี้ยการทำการคิดแล้วก็มาเขียนเนี้ยค่ะเขาอาจจะสื่อสารได้ดีกว่าก็เลย เอาศิลปะเข้ามาช่วยในการสื่อสารแล้วก็ในการแทนความคิดของน้องแต่ละคนของ คนที่เข้าร่วมในการ วาดเขียนอะไรเงี้ยค่ะ การสื่อสารผ่านศิลปะแล้วก็ยังมีการถ่ายภาพก็มีพี่ๆเขามา สอนการถ่ายภาพแล้วก็ให้กับน้องๆว่า อยากถ่ายมุมไหนอยากถ่ายแบบไหนคือถ่ายได้ตามใจครั้งแรกคือถ่ายธรรมชาติแล้วก็ถ่ายวิถีชีวิตในในหมู่บ้านก่อนค่ะแล้วครั้งที่สองก็ไปถ่ายเมืองเมืองแร่ค่ะ ของมุมมองของน้องแต่ละคนในแต่ละมุม ในแต่ละความคิดของตัวเองค่ะ อันนี้ซูมเข้าไปอย่างนี้เห็นไหมจะจะถ่ายป้ายอ่ะ ไม่ใช่ถ่าย
เยอะเปล่า
ไม่เยอะสิบสิบกว่า
ไม่เยอะ สิบกว่ารูปถ่ายรูปอะไรบ้างคะ
ธรรมชาติแล้วก็ลงแต่งแร่ ลงน้ำมันสวย มาถ่ายรูปค่ะที่โรงแต่งแร่ คือ ที่เขาปล่อยสารตะกั่ว ถ่ายรูปป้ายแล้วก็มาถ่ายรูปอีกคนนึงค่ะ มาถ่ายรูปอีกนะคะเพราะว่าเราจะได้รู้เลยค่ะว่าโรงแต่งแร่อยู่ที่นี่
แล้วเรารู้ไหมว่าไอ้แร่ไอ้โรงแต่งแร่มันส่งมันทำอะไรกับบ้านเราบ้าง
รู้ค่ะมันทำลายน้ำค่ะไม่ให้เราเรา เรากินน้ำค่ะ
แต่ดูน้องๆแต่ละคนเขาตั้งใจมากค่ะเขาไม่เคยเห็นเขาบอกว่า ไม่เห็นน่ากลัวเลย ขึ้นไปเล่นก็ยังได้เลยอย่างเงี้ยค่ะเป็นชั้นๆเขาบอกว่าถ้ามีน้ำตกลงมาก็คงจะสวยเขาสนุกกันมากค่ะก็อาจจะไม่เห็นตอนที่ทำอย่างเงี้ยก็เลยคิดน้องๆคิดว่าก็ไม่น่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่น่ากลัวคือลงมาในลำห้วยหมดแล้วค่ะ พอถ่ายรูปเสร็จนะคะไปที่ศาลาวัดเพื่อที่จะ เอารูปลงเครื่องแล้วก็มาดูกันเอาภาพมาเลือกกันว่าใครชอบภาพไหนมากที่สุดแล้วก็มาอธิบายว่าทำไมถึงชอบภาพนี้แล้วถ่ายรูปนี้เราสื่อถึงอะไรเรารู้สึกยังไงกับภาพนี้บ้างค่ะ
อันนี้รูปอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้ถ่ายที่ไหนเอาถ่ายที่ไหน
ที่
ที่ไหนคะ
ที่คลิตี้บน
แล้วทำไมถึงเลือกสองรูปนี้ครับ
มันสวยค่ะ
มันสวยมันเป็นรูปอะไรตรงเนี้ยสองที่นี่คือเป็นรูปอะไร
ลองแต่งแร่และน้ำ
เออแล้วอันนี้น้ำน้ำอยู่ไหน
น้ำสารตะกั่วค่ะ
น้ำทันตะกั่วเหรอ
ทำบ้านแล้วก็ เสียแล้วก็เขาก็เลยไม่เขาก็เลยสร้างใหม่
แล้วทำไมถึงเลือกถ่ายตรงเนี้ย
ก็มันเหมือนโรงแต่งแร่ค่ะ
ภาพนี้ค่ะก็ตอนตอนที่ไปถ่ายก็เห็นน้องมดแดงเขาถ่ายอยู่ ก็เลยลองถามมดแดงดูว่าความรู้สึกกับของเขากับของเราเหมือนกันไหมเขาบอกว่า เมืองลงแต่งแรกมันก็สวยดีก็ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรอะไรเงี้ย แล้วก็เขาก็ไปนั่งดูแล้วก็ถ่ายรูปอยู่ตรงนั้นก็ชอบรูปนี้ค่ะ ก็ถ่ายมาก็เยอะมากค่ะแต่ว่าที่เลือกก็ภาพนี้ค่ะ ก็เพราะว่าเห็นน้องเขาตั้งใจทำแล้วก็น่าเล่นดีออกเขาบอกอยากขึ้นไปเล่นข้างบนแต่ว่ามันขึ้นไปไม่ได้เขาบอกมันรกแล้วค่ะ จะเห็นว่าน้องเขาตัวเล็กนิดเดียวแล้วก็แบบเหมืองใหญ่มากค่ะอยากจะสื่อว่าแบบ เด็กตัวเล็กๆเขา ไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยบางที เขาต้องมาเจอกับปัญหาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็โดยที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็ เหมือนจะไม่ยุติธรรมอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะนอกจากรูปที่เราแบ่งกันดูเองแล้วแล้วก็เราก็ยังจะมีให้นักท่องเที่ยวเขาได้มาดูรูปของเราด้วยแล้วก็เราก็ถามเขาว่าเขารู้สึกยังไงกับภาพที่เขาเห็นแล้วก็เขาคิดมีความคิดเห็นยังไงบ้างค่ะ คือจะเอารูปมาให้ดูค่ะว่าเวลาดูแล้วรู้สึกยังไงแบบ เห็นว่าเป็นยังไงบ้างค่ะแล้วก็มีของน้องๆที่ถ่ายเองอะไรเงี้ยค่ะ คืนนี้เราไปถ่ายที่โรงแต่งแร่ที่เขาปิดตรงที่บนนะคะ
ครับ
ค่ะนี่ไปให้น้องๆเขาได้ไปดูของจริงว่าเมื่อก่อนนี้คือมีโรงแต่งแร่ตั้งตรงนั้นนะคะ
ครับ
แล้วให้เราให้น้องๆเขาถ่ายรูปไว้แล้วก็ของแต่ละมุมในมุมมองของแต่ละคนนะคะ
ครับ
น้องๆก็เลยถ่ายภาพพวกนี้ออกมา
อืม
ก็อยากถามว่าแบบรู้สึกยังไงแบบมีความคิดเห็นยังไงกับรูปบ้างอะค่ะ
ถ้ารูปสวยก็น่าจะเป็นชุดนี้ แต่ต้องขยับนี้ขึ้นนิดนึงแล้วก็ มองตัวนี้สำหรับกิจกรรมนี้ใช่ไหม ก็ดีอะฮะ ก็ดีเพื่อจะมาเหมือนกับจะมาดูความ <coughs> เหตุที่เกิดขึ้นนะครับ ระหว่างบริษัทกับชาวบ้าน ว่าใครโกหกใคร ใครพูดจริง ถ้าถ้าสื่อสารตรงนี้นะครับ ก็เป็นการที่ว่าจะมีบ่ง บ่งชี้ว่า นะครับ เออนี่นะของจริง นะครับ เราไปดูแลพื้นที่นะฮะ ถ้าอย่างจะจะมาพูดกับผมว่านะ ผมไปดูมาแล้วนะ พื้นที่เป็นอย่างนี้อย่างนี้เล่าก็มองไม่เห็นภาพ
อืม
ถูกต้องไหมฮะ อันนี้คือชี้ชัดให้เห็นว่า เออ นี่นะ ใช่ ไปมาดูแล้ว นะครับ เป็นหลักฐานที่ว่า เออ จริงๆ
ดูว่าแบบดูรูปแล้วรู้สึกยังไงบ้างเนี่ยค่ะนี่คือภาพถ่ายลงเหมืองแร่อยู่ที่บนนะคะ
แหมเมื่อกี้ถ้าเกิดผู้การอยู่เขาดูอ๋อนี่หนูถ่ายกันเองเหรอ
โอ้ยนี่เป็นภาพอะไรอ่ะ
น้องๆเขาถ่าย
ทำไมภาพ
เห
กันเองใช่
มันเป็นสะท้อนยังไงเนี่ย
รอโอเค
นี่ก็ไปถ่ายที่โรงแต่งแร่ข้างบนที่คิตตี้บนนะคะเหมืองแร่ค่ะ
อ๋อ
โอ
เหมือง
ที่เรา
้
แร่
ทำ
สวยเนี่ย
โอ้
ก็
อุ้ยนี่
สวยมาก
พาน้องๆไป
สวยมากเลย
เลย อุ้ยเก่งนะโอ้ดูดิ
ถ่ายเก่งอ่ะ
อ๋อพาบือโอ้ดูสิ
ค่ะ ใช่
อันนี้ก็ธรรมชาติแต่ว่าสู้อันนี้ไม่ได้นะคะ
อืม
นะคะ มองว่ายังไงเหรอคะ ก็ดีค่ะ ได้สื่อให้คนข้างนอกรู้ แล้วก็จะเผื่อมีแนวทางช่วยกันแก้ไข
อืม
นะคะ <laughs>
<laughs> ก็ทำไมคนข้างนอกต้องรู้เรื่องราวจากคนข้างในใช่ไหมคะ เพราะบางทีคนคนที่ได้รับผลกระทบจริงๆกับคนที่เล่าคนข้างนอกเล่าอาจจะความรู้สึกกันค่ะ เพราะคนที่ได้รับผลกระทบจริงๆ คนข้างในเล่าคืออาจจะสื่อออกมาได้ดีกว่า พูดแล้วก็อธิบายได้ดีกว่าค่ะ
คือตั้งแต่ปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะเราก็ร้องเรียนเมื่อปีสี่หนึ่งนะ อันนี้มาถึงห้าสาม ห้าสี่ละ ก็สรุปแล้วว่ามาสิบกว่าปีละ สิบสามปี ทีนี้คือกระบวนการแก้ปัญหาเรื่องลำห้วยคลิตี้ก็ยังไม่ได้เกิดยังไม่แก้ปัญหาอะไรทีนี้ผมมองว่ามีทางแรกที่นั่นอ่ะต้องฟื้นฟูลำห้วย มีทางเดียวฟื้นฟูลำห้วยเสร็จก็กลับมารักษาชาวบ้าน ที่ผ่านมาสิบกว่าปีเนี่ยผู้ใหญ่ต่อสู้มานะ ต่อสู้มาก็ไปได้ในระดับหนึ่ง ไปสู่กระบวนการยุติธรรมของกฎหมายนะฟ้องกันก็เอาเด็กรุ่นหลังเนี่ยขึ้นมา เรียกร้องอีกทีหนึ่งก็ก็สิทธิ์ของเขาก็มีอยู่ว่ายังไงเขาก็ใช้ชีวิตก็ต้องอยู่ที่นี่เพราะเด็กๆเล่นละครละครขึ้นมาเนี่ย อนาคตเขาจะปลอดภัย ถ้าไม่มีการฟื้นฟูถ้าทิ้งอย่างเงี้ยมันอีกหลายชั่วคนที่จะติดต่อกันไปเรื่อยๆเพราะว่าน้ำในลำห้วยไม่ถูกแก้ปัญหา
ก็สื่อทุกสื่อที่เราทำมาเราก็อยากจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับหมู่บ้านของเราทั้งหมดค่ะ ทั้งวิถีชีวิตวัฒนธรรม ความเป็นอยู่ของหมู่บ้านแล้วก็ลำห้วยคลิตี้ ภาพที่เราถ่ายแล้วก็ละครที่เราแสดงนะคะ คือในวันที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เราจะเอาไปแสดงที่เมืองกาญค่ะ ก็มีเดือนกรกฎาคมค่ะ ไปแสดงที่หอศิลป์ที่กรุงเทพค่ะ ผู้ใหญ่เขาต่อสู้มานาน แล้วทีนี้ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่อาจจะมาแสดงละครเนี้ยก็ไม่มีเวลา ก็เลยต้องนำเด็กกลุ่มนี้มาแสดงมาสื่อสารในการเล่าเรื่องของหมู่บ้านค่ะ สิ่งที่เราสื่อสารไปก็จะได้เข้าไป ถึงคนดูแล้วก็คนดูก็จะได้เข้าใจแล้วก็สนใจมากขึ้นนะคะ